สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ รับรองว่าสวยจัดสภาพงามจัดรถบ้านแท้แน่นอน Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่อง1,600เกียร์ออโต้ปี 2010 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงชุดแต่งรอบคันสีสวย เงาฉ่ำขัดเคลือบเรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งาน เน้นประหยัดทนทานจัดไปครับ คันนี้ติดแก๊ส CNG จากโรงงานนะครับ เครื่อง1,600เกียร์ออโต้ CNG นะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถประหยัดเน้นใช้งานนะครับ กิโลละ 1 บาท เดินทางได้ทั่วไทยสบายๆดูแลก็ง่ายนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ กับราคาที่เปิดวันนี้นะครับ 149,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,300 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีสุดคุ้มแน่นอน คัดและเช็คมาอย่างดีนะครับ การันตีไม่เคยชนนะครับ การันตีไม่เคยชน รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ เครื่อง1,600ตัว E CNG โรงงานนะครับ ทนทานดูแลง่ายที่สำคัญคือสุดยอดแห่งความประหยัดแน่นอนนะครับ ใครเข้าใจสนใจจัดไปนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ นี่เลยครับ เช็คชมดูรถทดลองขับพิจารณาจับจองกันนะครับ ไมล์แท้ประมาณ 300,000 กิโลเมตรนะครับ ดูแลศูนย์จนปัจจุบัน ดูแลศูนย์จนปัจจุบัน ดูแลมาดีมากๆนะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ รับรองว่าอาร์ติสทนแน่นอน ถึงจะใช้มา 300,000 รับรองเลยว่าใช้ได้สบายใช้ได้อีกยาว ลองชมและพิจารณานะครับ ภายในสวยนะครับ ระบบไฟฟ้าแอร์เย็นฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ นี่เลยครับ ยกตัวอย่างนะครับ CNG ที่ติดแก๊สในแท็กซี่นะครับอ่านติดแท็กซี่นะครับเขาวิ่งกันเป็นล้านกิโลนะครับ 7-8 แสน 9 แสนก็ยังถอดแก๊สแล้ววิ่งได้เลยครับ คันนี้แก๊สแท้โรงงานนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ แก๊สเนี่ยใช้น้ำมันล้วนก็เดินทางได้ทั่วไทย รถมันสมบูรณ์และก็ทนทานอยู่แล้วครับ ปี 2010 เป็น CNG นี่เลยครับนำมาฝากแล้วนะครับ พิจารณาจับจองนะครับ ใครสนใจจะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาเลยครับ แต่ท่านใดท่านเน้นหารถใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ทางบ้านขับไปทำงานขับไปส่งลูกหลานให้ลูกหลานขับไปมหาลัยเดินทางสะดวกปลอดภัยและประหยัดนะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ ราคาสภาพบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนผมคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากนะครับ การันตีครับเช็คผลงานในช่องดูได้นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยรับรองว่าสวยจริงสวยจริงสวยจังเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ วันนี้ผมเปิดราคาโปรโมชั่นให้กับสมาชิกที่ติดตามในช่องนะครับ รับรองว่าสวยทุกคันจัดได้ทุกคันนะครับ เครดิตดี รอรับรถไปใช้งานนะครับ ผ่อนสุดชิล 3,300 ตัวประมาณ วันละ100กว่าบาทเดินทางได้ทั้งครอบครัว คุ้มมากๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ รับรองว่าคุ้มจริงครับ สวยมากๆนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังระบบไฟฟ้าเกียร์ออโต้น้ำมัน CNG หรือที่เราเรียกกันว่า NGV นั่นแหละครับ รับรองว่าสวยจริงสภาพงามจริงจัดไปเลยครับ จัดไป ใครสนใจนะครับ รีบพิจารณาโทรจับจองได้เลยครับ จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ได้รถทุกกรณีกล้าการันตีครับ